สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ.นะครับ2553นะครับ ก็มีชื่อรุ่นว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ4953นั่นเองนะครับผม องค์นี้นะครับเป็นนะครับเนื้อทองทิพย์ยาขัดแดงนะครับผม สร้าง 1,999 องค์เท่านั้นนะครับผม ก็จะมีพิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ B นะครับ แล้วก็มีกิ่งเฉลิมพลมีบัวรอบนะครับแต่ว่าพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนี่ยหลังเตารีดใหญ่ A แบบนี้นะครับนิยมที่สุดแล้วนะครับผม แบบนี้นะครับนิยมที่สุดแล้วนะครับ4953มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่กล่องเดิม ผมแกะออกมาให้ชมนะครับ ก็เป็นพระ ยอดนิยมยุคกลางนะครับต้องใช้คำว่ายอดนิยมไม่ใช่ยุคกลางนะครับยอดนิยมยุคต้นผมก็พูดผิดเรื่อยเลยนะครับ อันนี้เป็นยอดผิดอีกแล้วครับเป็นยอดนิยมยุคใหม่นะครับผม พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับ สร้างโดยนะครับ พ่อท่านหยวนนะครับเจ้าวาด วัดช้างให้องค์ปัจจุบันนะครับรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยม เป็นอย่างยิ่งนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม สำหรับเลื่อน4953องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ยาขัดนะครับผมมียาขัดด้วยนะครับผมพระสวยเวอร์นะครับองค์นี้ สวยจริงนะครับ บุบวับเลย เนี่ยใครอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองนะครับองค์นี้ก็ จัดไปนะครับหมายเลข28ด้วยนะครับ เขาจะมีโค้ดตอกนะครับผม ทอทหาร หลวงพ่อทวด วัดช้างให้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ2553นี่คือปีพ.ศ.นะครับหมายเลขประจำองค์28นะครับ สร้าง 1,999 องค์นะครับผม องค์นี้หล่อได้เปี้ยปะมากนะครับแล้วผิวสวยจริง บัวเด้งนะครับหัวเข่า สังคติเต็มเต็มริ้วจีวรนะครับแขน หน้าใหญ่บึกเลยนะครับปาก องค์นี้มีเสน่ห์มากนะครับท่านใดหา4953อยู่ องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับองค์นี้ผมบอกเลยไม่ควรพลาด พระสวยจริง แล้ว2ปีแล้วนะครับ2ปี3ปีติดนะครับผมจะได้4953ก่อนปีใหม่ทุกทีเลยนะครับ บัวเด้งๆ ตามซอกนี่เป็นยาขัดนะครับ นิ้วเท้าชัดเจนมือประสานสวยงาม แขนล่ำนะครับ สังกติเงาวับเลย ริ้วจีวรสวยๆ มีลายแดงนะครับเพราะว่าพระเขาลงยาขัดแดงส่วนที่ดำก็ดำไปนะครับส่วนที่แดงก็แดง พระมีเสน่ห์มากองค์นี้ จมูกสวยนะครับ ปากเป็นกระจับจมูกเป็นชมพู่นะครับ เส้นหน้าผากลึกๆคมๆอย่าขัดเขาถึงนะครับรุ่นนี้ ขัดออกมาได้สวยมาก อายุพระก็14 ปีนะครับสร้างปี53ปีนี้ปี67ก็เข้าขั้นแล้วนะครับองค์นี้ แต่ผิวเนี่ย วีดเลยนะครับผิววีดเลยองค์นี้ผิวสู้ตามาก ด้านหลังนะครับ ได้เลขนะครับองค์นี้ หมายเลข28 2553เลื่อนสมณศักดิ์ วัดช้างให้ โค้ดตอกมือนะครับหลวงพ่อทวด แล้วก็ทอทหาร เด่นตรง28นี่แหละนะครับสร้าง 1,999 องค์ องค์นี้ได้เลขด้วยนะครับ ท่านใดชอบใจนะครับองค์นี้รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างหนึ่งองค์นะครับเนี่ยเอาไปเลี่ยมทองให้ตัวเองนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับตัวเองสักชิ้นนะครับองค์นี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองทิพย์ พิมพ์ใหญ่ A นะครับองค์นี้ ผมเปิดราคานะครับหมายเลข28องค์นี้นะครับไว้ที่ 22,000 บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ0988นะครับ541366เช่นะครับ ไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นไม่ค่อยมีออกมาให้เก็บแล้วนะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่ A น้อยมากนะครับ 22,000 โทร 0988นะครับ541366เชษนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป เนื้อสำริดนะครับผม ขัดเงาก็เป็นพิมพ์ใหญ่ A เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับว่าองค์นี้จะแจ่มแจ้งแดงแจ๋สักแค่ไหนนะครับผม แล้วก็มีเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเลื่อนผ่าปากนะครับผม นี่ทองแดงผิวไฟ แล้วก็มีเหรียญอัปปาก้าด้วยนะครับน้ำทองท่วมๆสวยๆนะครับ มีมาแล้วให้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ <coughs> จี๊ดเลยนะครับองค์นี้ผิวสวย <coughs> แล้วก็มีนะครับพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชม พระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลง เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ